แล้วเหตุใดทำไมที่รามคำแหงถึงเกิดเหตุการณ์ขึ้นทั้งทั้งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่รอบนอกมหาลัยทั้งหมดอยู่รอบนอกราชมังแต่ทำไมปล่อยให้กลุ่มบางกลุ่มออกจากราชมังมาได้นี่คือข้อสังเกตครับผมไม่ได้กล่าวหาท่านครับแต่ผมคิดว่าท่านกำลังละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นี่คือสิ่งที่ท่านต้องให้คำตอบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับศาลปกครองปปชนะครับต้องตรวจสอบเรื่องนี้ครับตามที่คณะอาจารย์ได้ยื่นเรื่องไปแล้วจะต้องไม่สูญเปล่าครับไม่ว่าทิศทางทางการเมืองนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดก็แล้วแต่แต่เหตุการณ์ที่รามคำแหงนะครับเราจะต้องดำเนินการต่อเราจะต้องได้รับความเป็นธรรมไม่ว่าผู้มีอำนาจจะหมดอำนาจหรือไม่แต่คำตอบจำเลยของสังคมตอนนี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านต้องออกมาจากจำเลยของสังคมไม่ได้แล้วเอาจำเลยที่แท้จริงอีกอย่างหนึ่งท่านอย่าเอาแพะไปรับบาปผมเชื่อในความสามารถของท่านว่าสังคมไทยไม่สามารถขาดเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เพราะท่านคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ท่าน
ขอบพระคุณ ท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ให้ความจริงใจในการศึกหนังสือ ข้อเรียกร้องจากนักศึกษาประชาคมชาวรามคำแหงนะครับ เนื่องด้วยเหตุการณ์วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน นักศึกษาโดนทำร้าย ก็มีข้อเรียกร้อง ถึงท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้นให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงความรับผิดชอบจึงมีข้อเรียกร้องดังต่อไปนี้ หนึ่ง ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามผู้กระทำความผิดมาลงโทษโดยเร็วที่สุด สอง ขอให้มีการตรวจสอบการละเว้นต่อการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงาน โดยเร่งด่วน สาม ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งชี้แจงถึงเหตุผลที่ว่า เหตุใดจึงไม่สามารถเข้ามาให้การดูแลสวัสดิภาพและความปลอดภัยของนักศึกษาได้ สี่ ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงท่าทีที่ชัดเจนถึงความรับผิดชอบต่อการสูญเสียที่เกิดขึ้นของนักศึกษาและประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
ดีกว่าครับท่านสี่นะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิต แล้วก็จะไปดำเนินการตามที่ได้รับหนังสือนี้ไปนะครับขอบคุณครับ
ดีกว่าครับ